ครับตอนนี้เราก็มาถึงกางเลโฮมสเตย์แล้วนะครับ นี่ครับข้างหน้าเลยหิวแล้วครับเข้าไปทานอาหารกันข้างในครับไปดูครับอาหารมีอะไรบ้างไปเลยครับ ไม่ต้องจองขึ้นไปเลยรอไอ้นี่แล้ว นี่ครับนี่ครับใกล้กว่าครับ ครับผมเชิญด้านในเลยครับ เชิญด้านในเลย
น้ำด้วยครับ น้ำหมดโซดาหมดแล้ว
ครับครับผม มาทันพอดีกลางวันพอดีนะครับตอนนี้ เริ่มเลยครับตอนนี้เริ่มแล้วปาร์ตี้เริ่มแล้ว งานนี้เริ่มแล้วครับ นี่นี่จองไว้ เข้ามาก็ โทรโทรแจ้งว่าจะเข้ามากี่โมงนะครับแล้วเขาก็จะจองไว้ให้อย่างนี้นะครับเข้ามาก็ทานอาหารได้เลยนะครับวิ่งจากกรุงเทพก็ประมาณหกชั่วโมงนะครับอาหารสามารถเติมได้ตลอดนะครับอาหารก็ จะเป็นอาหารที่ สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยครับ
พี่คุยกับใครพี่
นี่ คุยกับคนดูครับคุยกับคนดู <laughs> คุยกับคนดูนี่ครับ ปูเป็นปูครับ ปูไม่ใช่กุ้งแน่นอนครับ สุดยอด มือนี้สุดยอดครับ
อันนี้โชว์โชว์ยังครับจานอันนี้โชว์ยัง
อ่านี่แกงส้ม กุ้งเป็นกุ้งครับ นี่ครับ นี่กุ้งเป็นกุ้ง โอ้ยเห็นแล้วหิวครับ
เริ่มเริ่มลงมือแล้วครับ
แล้วก็จะมีส้มตำด้วยนะครับส้มตำใครมีความสามารถทางด้านการตำส้มตำนะครับก็มีมีให้บริการอยู่ตรงนู้นนะครับตำได้เลยนะครับ ไอตรงไอติมเด็กมีหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับก็คือเรามาก็คือมาตัวเปล่าเลยนะครับมีที่พงที่พักอะไรให้แล้ว เดี๋ยวทานอาหารก่อนแล้วกันครับ จากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันครับ น้ำอยู่ข้างนอกเลยครับเขาจะมีเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ทานอาหารแล้วเนาะตอนนี้ขนของเข้าที่พักครับก็บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนป่าชายเลนนะครับป่าชายเลนร่มๆ ห้องสวยงามครับห้องน้ำห้องน้ำรวม และความปลอดภัยครับนี่ มีกล้องวงจรปิดด้วย เห็นไหมครับ
เดินเข้ามาภายในจะเห็นบ้านสีสดใส บ้านแต่ละหลังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต้อนรับผู้เข้ามาพักผ่อน ภายในบ้านมีห้องน้ำในตัวนะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายรอใคร ยังมีทีวีบ้านทุกหลังนะครับ เป็นห้องแอร์หมดแค่จองและเก็บกระเป๋าเข้ามานะครับ เท่านั้นเองครับ
อันนี้คือห้องผู้หญิงวันนี้ขอเป็นผู้หญิงครับ นี่นะครับกำลังจะเดินทางไป ล่องแพเปียกนะครับแล้วก็ไปชมนกกันนะครับกิจกรรมแรกครับบ่ายสองตั้งแต่บ่ายสองนะครับ วันนี้คนเยอะหน่อยเนี่ยคนเต็มรถเลย ข้างหลังเนี่ย เมาแล้ว <laughs> ครับหลังจากที่เรานำของไปเก็บแล้วพักผ่อนได้สักพักหนึ่งนะครับช่วงนี้เราก็กำลังเดินทางไป ล่องเรือเปียก ล่องแพเปียกนะครับแล้วก็ไปชมนก
เล่นมุกเหรอ
เหยี่ยวเหยี่ยว
<laughs> ไม่จริงๆไปชมเหยี่ยวนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปชมเหยี่ยวกัน
แดง
นะครับเดี๋ยวไปดูครับข้างในเป็นไงนะครับข้างหลังนี่คนเต็มเลยเห็นไหมครับคนเต็มเลยนะครับ ไม่พอครับแล้วก็เอาชนกลุ่มน้อยมาด้วยชนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มน้อย กลุ่มอะไรนะกลุ่มมาล็อกมาแลก
มาล็อกมาแล้ว
มาลองมาแล้ว
มาล็อกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับนู่นไปแล้ว
คณะหนึ่งอีกคณะหนึ่ง
อันนั้นคณะไม่เยอะของเราคณะเยอะ
อันนั้นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
อันนี้คณะเสียงอีสาน
ครับ
Okay.
แล้วก็เรียกอีหลาน
อันนี้เอาโยนลงรถได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ของโรงเรียน
นั่งรถมาสักพักก็จะถึงท่าเรือ จะมีแพเปียกให้ทุกคนได้นั่งกันนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นเหมือนป่าชายเลนจะมีเหยี่ยวแดงลงมาโฉบอาหาร ซึ่งทางรีสอร์ทจะจัดเตรียมเหยื่อนะครับ เพื่อให้เหยี่ยวเนี่ยนะครับลงมาโฉบเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูป ด้านข้างที่เห็นขวดน้ำลอยเรียงรายกันอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงหอยนางรมของชาวบ้านแถวนี้นะครับ และจุดนี้นะครับจะปล่อยให้เรานะครับได้เล่นน้ำและทุกครั้งครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ ให้สวมเสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับ น้ำบริเวณนี้จะเป็นน้ำเค็มนะครับ บอกไว้ก่อน
มาถึงแล้วครับออกออกจากจุดจุดตรงเนี้ยนะครับประมาณบ่ายสองตอนนี้เกือบ ห้าโมง นะครับถึงแล้ว ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ ถึงแล้วนะครับ
หลังจากที่เราเล่นน้ำชมเหยี่ยวแดงแล้วนะครับ ทางรีสอร์ทก็จะพาพวกเรากลับไปเล่นน้ำที่พักกันนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่ครับก็คือแอเรียนนะครับ มีเรือคายักให้เราพายเล่นด้วย แต่เล่นกันเป็นเวลานะครับ ก็เริ่มเล่นตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สนุกจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ เริ่มหิวแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางรีสอร์ทก็เตรียมบุฟเฟ่อาหารทะเลไว้เตรียมพวกเราอยู่นะครับ บุฟเฟ่ทะเลครั้งนี้นะครับ เติมได้ตลอดนะครับ ไปกันครับ หิวแล้ว
นี้ก็หนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้อาหารเริ่มลงแล้วครับนกนกยกปูให้ดูสิปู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 เป็นปูเอาเอายกทั้งจานเลยยกทั้งจานเลยนี่ครับปูเป็นไงครับ เป็นไงครับสุดยอด
ปูเป็นปู
ปูเป็นปูและที่ที่ที่สำคัญนะครับเติมได้ตลอดกุ้งกุ้งเป็นไงกุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้งเป็นไงครับ สุดยอดครับกุ้งเป็นกุ้งโอ้ดูมือครับ ไม่ไม่ใช่กุ้งกุ้งเล็กๆนะครับดูดูดูน้ำจิ้มสุดยอดเดี๋ยวมือนี้สุดยอดเลยครับ ปลานี่ ปลากระพงตัวอย่างบักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลยแล้วก็มีหอยนางรมนะครับ สุดยอดครับมือนี้ บอกว่ากินไส้แตกงานนี้นะครับ เป็นไงครับ ไหนหอยนางรมนะครับ สดสดครับสดสด สดสดจากต้นเลยอ่ะ ผมบอกเลยนะครับอย่างใหญ่เลยนะครับแล้วที่นี่เติมเติมได้ตลอดเนี่ยพันเจ็ดนะครับกับที่พักห้องแอร์ นะครับผมบอกเลย สุดคุ้มครับ
ปลาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
สุดยอดครับปลาปลากระพงนะครับ ตักไม่ถึงอยู่ไกลไปไกลปืนเที่ยง กุ้ง กุ้งแช่ครับ
เอาปลา
ปลาครับบางทีเนี่ยกินอร่อยเนี่ยต้องใช้มือครับ
Okay.
อือหือ ขอบคุณครับ อาหารเย็นนี้เขาจะตั้งนะครับตั้งเนี่ยเขาจะมีเขามีตารางบอกอยู่ที่ประมาณหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งแล้วก็จะมีเพลงด้วยเออเพลงจะเข้าไหมเนี่ย
กางเลโฮมสเตย์นะครับยังมีของฝากเพื่อจำหน่ายนะครับ เผื่อเราจะนำไปฝากคนที่บ้านนะครับ มื้อเช้ามีอาหารเช้ากาแฟบริการนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนที่นี่ด้วยนะครับ
อาหารเช้าก็จะเป็นประมาณ กาแฟ ปาท่องโก๋ข้าวต้ม และข้าวต้มเนี่ยนะครับ เป็นข้าวต้ม ทะเล มีกุ้งมีปลา แล้วก็มีผัดไทยเส้นจันทร์ใช่ไหมครับปูด้วย โอ้สุดยอดอย่างใหญ่เลยครับก็เหมือนเดิมครับเติมได้ไม่อั้นนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเช้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะพาเที่ยวแถวๆเนี้ยอีกสักที่สองที่นะครับ ดูเวลาก่อนแล้วกันนะครับ จากกรุงเทพถึงจันทร์นี่ก็ประมาณหกชั่วโมง ขากลับก็ต้องหกชั่วโมงน่าจะกว่าด้วย ถ้าโชคดีรถไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมจะพาไปไหนครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปผานิรันดร์นะครับไปผานิรันดร์นะครับเสียค่าจอดยี่สิบบาทแล้วก็
ขึ้นรถ
ขึ้นรถคนละสิบบาทนะครับตอนนี้กำลังรอรถอยู่ หากเขาให้นั่งรอนะครับ สักครู่สักครู่ มาแล้วเหรอ นกนั่งไหน โอเค
ได้อยู่ไหมเหรอ ถูกเหรอ โอ้
เดี๋ยวเราจะลงไปที่ผาสุกนิรันดร์นะครับ แนะนำใส่ผ้าใบดีกว่า นะครับมันก็ลุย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 นิดหน่อยครับ ข้างหน้าจะถึงละ ผาสุกนิรันดร์สิบห้าเมตรครับตรงนี้สิบห้าเมตร มีร้านกาแฟข้างหน้านะด้วยนะครับสกายวิวร้านกาแฟสกายวิว
สกายวิว
ผมไปชิมมาแล้วอร่อยอยู่อร่อยครับกาแฟที่นี่ อร่อยทุกอย่างครับโอ้โห เราไม่บอกกันก่อนด้วย
นี่ไงตรงนี้ป่ะที่เห็น
นี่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 เลยวิววิวนี้เลยครับวิวนี้เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปรอนะรอนั่นแหละ
ขึ้น วันเรามานั่งถ่ายรูปตรงนี้
ตอนนี้คนเริ่มขึ้นกันมาเยอะแล้วนะครับ ต้องลงแล้วแหละ เป็นไงครับ
สนุกครับ
ผจญภัยดีครับ
จังหวัดเดียวมีที่เที่ยวตั้งหลายที่นะครับ
ถือว่ามา
น่าสนใจมากจังหวัดจันทบุรี
ได้ถ่ายวิวด้วยได้ทำบุญด้วย
เสียงเดียวไม่มีเมียจันทร์แค่นั้นครับผม
นั่นแน่
Okay. ไอ้ยา
ครับตอนนี้ลงไม่ได้นะครับข้างล่างมีขบวนกระถินขึ้นมา
กระถิ่นริมรั้วใช่ไหมครับ
กระถินงานบุญครับ
ตอนนี้อากาศกำลังดีครับ
กำลังได้ได้
ดีครับ
ได้สีผิวเลยครับ ไปครับขึ้นไปดูข้างบนคนเยอะหน่อย ยอดคน คนยังเยอะเลยครับ ร้อนด้วย จุดนี้ครับ เนินชมวิวนางพญานะครับ หลายๆลูก เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ครับหลังจากที่ขับรถเที่ยวจันทร์แล้วคราวนี้ผมก็หาข้าวกินนะครับขับกันไปขับกันมาก็มาถึงตรงนี้ครับหาดแม่รำพึงนะครับระยองนะครับ หาข้าวกินกัน ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปพาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับแต่มาปิดที่ระยองนะครับถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับเสือพาเที่ยวนะครับขอบคุณที่ชมจนจบครับ